วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยสองเรื่องสั้นสุดสยองของ Wild Tales เรื่องแรกว่าด้วยกลุ่มคนแปลกหน้าที่โดยสารเครื่องบินลำเดียวกัน วันและเวลาเดียวกัน โดยที่ทุกคนต่างไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ดันมีความเชื่อมโยงถึงกันอย่างไม่น่าเชื่อ และอีกเรื่องเล่าถึงมาเฟียขาใหญ่ประจำเมือง ที่เข้าไปนั่งหาอะไรใส่ท้องในร้านอาหาร และบังเอิญพบเข้ากับเด็กเสิร์ฟคนหนึ่ง ที่จำได้ดีว่าชายคนนี้ทำอะไรไว้กับคนในครอบครัวเธอ แผนการแก้แค้นสุดแยบยลจึงได้เริ่มต้นขึ้น พร้อมกับความช่วยเหลือจากแม่ครัวที่เคยเป็นอดีตฆาตกร และบทสรุปจะเป็นเช่นไร เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมเวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แล้วดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถล็อกอินด้วยเมลตัวเองและต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆ เพียงสแกน ID Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ ลุงเทสรับประกันว่าดีและได้ชัวร์แน่นอน เรื่องที่ 1 Pasternak เมาลำ เปิดเรื่องมาที่สาวหุ่นเพรียวนามว่าอิซาเบลกำลังเดินทางไปทำธุระต่างถิ่นด้วยเครื่องบิน ซึ่งมาทันเวลาพอดีและได้นั่งชั้น first class ต่อมาภายในห้องโดยสาร ขณะเธอจัดเก็บสัมภาระก็พบเข้ากับชายหัวล้านนามว่าซันกาโด ที่หวังดีเข้ามาช่วยเธอด้วยอีกแรง จากนั้นไม่นานเครื่องบินก็ทะยานขึ้นฟ้า ไปพร้อมกับตัวของอิซาเบลที่อ่านหนังสือฆ่าเวลา ระหว่างทางซันกาโดโยนคำถามใส่ว่าเธอทำงานอะไร อีกฝ่ายจึงพูดอย่างภาคภูมิใจว่าตนคือนางแบบเท้าไฟบนแคทวอล์กและเมื่อเธอถามกลับซากาโดก็เผยให้รู้ว่าตัวเองทำอาชีพเป็นนักวิจารณ์ดนตรีคลาสสิกก่อนจิกกัดตัวเองว่าเขาก็เหมือนเป็นตัวร้าย ที่เป็นศัตรูคอยโจมตีพวกที่ร้องรำทำกิน อิซาเบลยิ้มแป้นและบอกว่าบังเอิญจังเลย เพราะอดีตแฟนคนแรกของฉันก็เป็นนักดนตรีคลาสสิกเหมือนกัน และเมื่อซันกาโดถามชื่อ อีกฝ่ายก็บอกว่าอย่าไปสนใจเลย เขาไม่ได้โด่งดังอะไรขนาดนั้น ก็แค่เคยส่งผลงานไปตามที่ต่างๆ แต่กลับไม่ได้ถูกหยิบไปใช้งานเลยสักครั้ง ผลสุดท้ายอิซาเบลก็เผลอหลุดพูดชื่อออกมา และชายที่เธอกล่าวถึงมีนามว่ากราเบียล Pasternak ซึ่งทันทีที่ซากาโดได้ยินถึงกับใบหน้าถอดสี ก่อนพูดติดตลกไปว่าถ้าผมรู้ก่อนว่าเขาคืออดีตแฟนเก่าของคุณ ผมก็คงจะบอกว่าตัวเองทำอาชีพสัปเหร่อแทนที่จะเป็นนักวิจารณ์ เพราะจริงๆแล้ว Pasternak เคยส่งผลงานมาที่สถาบันดนตรี ตอนที่ผมเป็นประธานตัดสิน และตัวผมเองก็เล่นงานเขาซะยับเลย หากใช้คำว่าเหยียบจมดินก็คงไม่ผิด อิซาเบลจึงถือโอกาสตำหนิว่าสิ่งที่พวกคุณทำกับเขา มันได้ทำลายความรู้สึกของ Pasternak จนแตกสลาย และทำให้เขาต้องนอนซมเป็นอาทิตย์ อีกฝ่ายแย้งและบอกก็มันคือหน้าที่ ผมต้องซื่อสัตย์กับผู้ฟัง ซึ่งไม่สามารถปล่อยท่วงทำนองที่ทำลายรูหูของผู้บริโภคไปได้ อีกอย่างคือต้องสั่งสอนในพวกที่หลงตัวเอง และเชื่อมั่นอย่างสุดใจว่าผลงานเหล่านั้นคือทำนองจากสวรรค์ทั้งที่ในความเป็นจริงมันก็แค่เศษตัวโน้ตเหลือใช้ ดังนั้นการจะให้กล่าวชมงานของเขาซึ่งขัดแย้งกับความจริง คุณก็รู้ดีว่ามันเป็นเรื่องไม่สมควร จากนั้นซากาโดก็เอ่ยถามอิซาเบลว่ายังติดต่อกับเขาอยู่หรือเปล่า หญิงสาวตอบว่าไม่ เนื่องจากเราไม่ได้จบกันด้วยดี แต่จริงๆแล้วฉันก็รู้สึกเสียดายอยู่ไม่น้อย เพราะเขาเป็นคนดี อย่างไรก็ตามนักวิจารณ์ยังทับถม Pasternak อยู่ร่ำไป ต่อให้เขาดีแค่ไหน แต่ผลงานของ Pasternak มันก็ย่ำแย่อยู่ดี อย่างไรก็ตามเราก็ต้องขอบคุณเขาเช่นกัน ที่ได้เข้ามาสร้างเสียงหัวเราะแก่ผมและคณะกรรมการคนอื่นๆยาวนานกว่า8 เดือน เวลาเดียวกันหญิงที่นั่งอยู่ด้านหน้าเข้ามากล่าวขอโทษที่ขัดจังหวะ ก่อนแนะนำว่าตัวเองชื่อเลออิสมอง และบอกว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญมากเลย เนื่องจากฉันเคยเป็นครูของกาเบรียล Pasternak เช่นกัน และเคยสอนเขาที่โรงเรียนประถมพาโลมา ขออนุญาตระบายให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกัน Pasternak ทำให้ฉันต้องเหนื่อยอย่างแสนสาหัสและทุกข์ทรมานอยู่นานนับปี สาบานได้เลยว่าตลอดอาชีพครู 30 ปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยเจอใครที่แย่เท่าเขามาก่อน Pasternak มักจะกรีดร้องอย่างไร้เหตุผลและงอแงเหมือนทารก โดยเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากชายที่นั่งอยู่ข้างกัน ที่เอ่ยถามครูเลออิสมองว่าจำเขาได้ไหม เขาคืออินาซิโอฟันตนา ซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมชั้นของ Pasternak อีกฝ่ายจำได้ดีว่าเขาเป็นลูกศิษย์เธอ แล้วรู้สึกแปลกใจที่มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นต่อเนื่องขนาดนี้ ประเด็นคือผู้จัดการโฮมโปรได้เดินเข้ามาร่วมวงด้วย ไอ้โรคจิตที่พวกคุณพูดถึง เคยทำงานที่สาขาของผมอยู่พักหนึ่ง เขามีปัญหาและหัวร้อนกับลูกค้าอยู่เสมอ ผมก็เลยเฉดหัวมันออกไป ซากาโดเริ่มตระหนักได้แล้วว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากล จึงได้ลุกขึ้นยืนและเอ่ยถามทุกคนบนเครื่องว่ามีใครรู้จักกาเบรียล Pasternak อีกไหม เรื่องพิศวงคือทุกชีวิตที่โดยสารอยู่ในห้องเครื่องล้วนรู้จักบุคคลคนนี้แทบทั้งสิ้น ซ้ำเมื่อซากาโดเอ่ยถามว่าพวกคุณซื้อตั๋วเองหรือเปล่า กลับพบว่าทุกคนได้ตั๋วฟรีมาทั้งหมด บ้างก็บอกว่าขายที่ดินได้ เจ้าของที่เลยให้ตั๋วไปเที่ยวเป็นของรางวัล บ้างก็บอกว่าตนมีกำหนดการประชุมกับรัฐมนตรีท่องเที่ยว ซึ่งก็ได้รับตั๋วเชิญมาเหมือนกัน แม้กระทั่งครูของ Pasternak ก็บอกว่าตนจับฉลากมาได้ แต่ระบุว่าใช้งานได้แค่วันนี้เท่านั้นซ้ำแอร์โฮสเตสที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด จึงได้เอ่ยปากบอกทุกคนว่ากาเบรียล Pasternak คือหัวหน้าพนักงานของเที่ยวบินนี้ เรารู้จักและเป็นเพื่อนกันผ่านการอบรม แต่พักหลังเหมือนเขาเริ่มคิดกับฉันเกินคำว่าเพื่อน และชวนฉันไปออกเดทผลสุดท้ายพอฉันปฏิเสธตัวเองก็ต้องขึ้นมาอยู่บนเที่ยวบินลำนี้เช่นกัน และหลังจากเครื่องทะยานขึ้นฟ้า เขาก็เอากาแฟเข้าไปเสิร์ฟในห้องนักบิน แต่นี่ก็นานแล้วยังไม่กลับออกมาเลย ซ้ำประตูก็ล็อก แถมตัวของกัปตันก็ขาดการติดต่อ เวลาเดียวกันลำโพงในห้องนักบินก็เปิดใช้งาน เผยให้ได้ยินเสียงของกัปตันที่ถูกทำร้ายจนสลบเหมือดอิซาเบลซึ่งถูกสงสัยว่าเป็นนกต่อ ก็ได้สารภาพอย่างตรงไปตรงมาว่าตัวเธอเองก็นอกใจเขา กับเพื่อนซี้เพียงคนเดียวในชีวิตของ Pasternak นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลิกกัน ฝั่งของชายอีกคนได้เดินตรงเข้าไปยังห้องนักบิน และตะโกนสุดเสียงว่านี่ผมเองวิกเตอร์เจนเซน และเมื่อฟอนตาน่าเดินเข้าไปถามว่าคุณเป็นอะไรกับเขา อีกฝ่ายจึงเผยว่าตัวเองเป็นหมอจิตแพทย์ประจำตัวของ Pasternak ซึ่งรักษาเขามานานหลายปี แต่พอขึ้นค่ารักษานิดหน่อย เขาก็โมโหยกใหญ่และไม่โผล่หัวมาอีกเลย ก่อนตะโกนอธิบายให้ตัวของอดีตคนไข้เข้าใจ ว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ความผิดของเขา คุณเป็นแค่เหยื่อเท่านั้น ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการที่คุณถูกครอบครัวกดดันจนก่อเกิดเป็นความเครียด จริงๆ แล้วคนที่ทำลายชีวิตคุณก็คือพ่อแม่ พวกเขาเรียกร้องจากคุณมากเกินไป ตั้งแต่คุณยังไม่ทันลืมตาดูโลกเลยด้วยซ้ำแล้วความผิดหวังของตัวเองมาลงที่คุณ ดังนั้นพวกเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยเลย อย่างไรก็ตามดูเหมือนคำกล่าวอ้างนั้นจะฟังไม่ขึ้น เนื่องจากเครื่องบินได้ landing ฉุกเฉิน ปลายทางไม่ใช่รันเวย์ของสนามบินอย่างที่ควรจะเป็น แต่คือบ้านของพ่อแม่ Pasternak ซึ่งเป็นสองคนสุดท้ายที่เป็นตัวการใหญ่ที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องพัง โดยกว่าที่ทั้งคู่จะรู้ตัว ความตายก็มาจ่ออยู่ที่คอหอยเสียแล้ว ตอนที่2 ลาสราตาสารนู เปิดเรื่องมาในค่ำคืนที่ฟ้ารั่ว ชายคนหนึ่งได้จอดพักระหว่างฝนตกเพื่อความปลอดภัยที่ร้านอาหารบนทางหลวง เขามีนามว่าเควงกา ซึ่งถูกต้อนรับอย่างดีจากพนักงานเสิร์ฟนามว่าโมซาแต่ทันทีที่เธอเห็นเขากลับจำได้ดีว่าเขาคือเจ้าหนี้นอกระบบที่โหดเหี้ยมซึ่งเป็นต้นตอที่ทำลายครอบครัวของเธอจนพังยับเยินและทำให้พ่อของโมซาเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเมื่อหลายปีก่อนจากนั้นขณะที่เธอเข้าไปรับออเดอร์และแนะนำเมนูพิเศษของทางร้านกลับรู้สึกนึกถึงความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านพบจึงปลีกตัวไปแอบร้องไห้ตามลำพังที่หลังร้านจนริต้าที่เป็นแม่ครัวถึงกับเดินมาสอบถามทำไมมีท่าทางที่แปลกไปอีกฝ่ายเผยให้ฟังว่าไอ้นรกนี่มันมาจากบ้านเกิดฉันเป็นมาเฟียปล่อยเงินกู้ที่ชั่วร้ายที่สุดมันไม่สนวิธีการใดๆนอกเหนือจากความสะใจของตัวเองซึ่งทำให้ภายหลังพ่อของฉันก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายเพื่อหลีกหนีปัญหาแต่หลังจากงานศพยังไม่ทันจบดีมันก็ผลีผามเข้ามาพยายามที่จะปล้ำแม่ฉันและไม่ยอมรามือง่ายๆเราสองคนเลยต้องหนีมาตั้งรกรากที่ต่างเมืองป้ารู้ไหมว่ากี่ครั้งแล้วที่ฉันต้องฝันร้ายถึงมันซึ่งตอนนี้เควงก้าได้มาอยู่ต่อหน้าฉันแล้วและฉันต้องจัดการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นการเดินเข้าไปด่าให้มันสำนึกผิดอีกฝ่ายบอกก็มันฆ่าพ่อเธอเลยนะแต่เธอแค่จะเดินเข้าไปสาดน้ำลายใส่มันเท่านั้นเองเหรอก่อนเสนอให้เอายาเบื่อหนูให้มันกินแค่ใส่เพียงปริมาณเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจระเบิดเป็นเสี่ยงๆเวลาเดียวกันเควงก้าก็เรียกโมซ่าไปต่อว่าลูกค้าก็ไม่มีแต่กว่าจะโผล่หัวออกมาได้ต้องการให้ฉันเรียกอีกสักกี่หนเธอควรใส่ใจลูกค้าให้มากกว่านี้นะหญิงสาวที่ทำตัวไม่ถูกจึงได้แต่กล่าวคำขอโทษก่อนรับออเดอร์เฟรนช์ฟรายไข่ดาวและโค้กไดเอทกลับไปแจ้งแม่ครัวด้วยกิริยาและถ้อยคำเสื่อมทรามของเควงกายิ่งทวีความเกลียดชังแก่ตัวของโมซ่ามากขึ้นไปอีกริต้าจึงหยิบสารหนูขึ้นมาเสนอเป็นตัวเลือกอีกครั้งเล่นเอาอีกฝ่ายตกใจและตวาดใส่ว่าจะบ้าหรือเปล่าอยากให้ฉันติดคุกขวดโตหรือไงริต้าคำคันและบอกว่าไอเดียของฉันเข้าท่าที่สุดแล้วเธอคิดว่าเลือดสกปรกอย่างไอ้พวกมาเฟียจะมีใครหน้าไหนที่อยากจะชันสูตรศพพวกมันซ้ำต้องขอบคุณเราด้วยซ้ำที่กำจัดตัวรกโลกให้หมดไปอีกหนึ่งคนอย่างไรก็ตามโมซ่าไม่เอาด้วยและขอให้เธอทำอาหารต่อไปตามปกติก่อนที่หญิงสาวจะเดินออกไปตรวจตราความเรียบร้อยซึ่งก็ถูกเควงก้าเรียกให้ไปช่วยเลือกงานกราฟิกที่เขาทำและเมื่อเธอบอกว่าสีแดงดีกว่าเขาก็กล่าวขอบคุณอย่างมีมารยาทจากนั้นเมื่อโมซ่าเดินกลับเข้าครัวไปรออาหารริต้าก็เป่าหูว่าคุกมันก็ไม่ได้เลวร้ายสักเท่าไหร่แต่มีข้าวกินฟรีแถมไม่ต้องจ่ายค่าเช่าและยิ่งถ้าได้เพื่อนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งเมื่อมาถึงจุดนี้โมซ่าจึงรู้ได้ทันทีว่าแม่ครัวเคยติดคุกมาก่อนแต่เธอก็ไม่ได้ปรีปากพูดว่าตัวเองถูกจับข้อหาอะไรซ้ำยังบอกอีกด้วยว่าในนั้นมีอิสระมากกว่าติดอยู่ในครัวเฮงซวยนี่อีกโมซ่าจึงกล่าวเสริมว่าเควงก้ากำลังทำป้ายสมัครเพื่อลงหาเสียงซึ่งอาจได้เข้ามาปกครองเมืองนี้ในไม่ช้า ริต้าบอกว่างั้นก็ดีเลยเพราะนี่เป็นโอกาสเดียวที่เธอจะได้ช่วยเหลือสังคมแต่ผลสุดท้ายหญิงสาวก็ปฏิเสธตามเดิมและนำอาหารที่ทำเสร็จแล้วออกไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่เธอเกลียดแม้ว่าในใจจะรู้สึกเสียดายก็ตามแต่ก็ต้องยึดถือในความถูกต้องและเคารพกฎหมายเป็นหลักจากนั้นเมื่อเธอกลับไปล้างจานเพื่อระบายอารมณ์ก็ได้พบเข้ากับเศษของสารหนูที่ถูกใช้งานโมซ่าจึงทำตัวไม่ถูกและหันไปถามว่าป้าใส่ลงไปเหรออีกฝ่ายยอมรับหน้าตาเฉยและบอกก็มันคู่ควรกับคนพวกนี้จงภูมิใจเถิดที่เราคือผู้กล้าในการช่วยสงเคราะห์สังคมให้ดีขึ้นก่อนสัญญาว่าเรื่องนี้จะจบลงแบบง่ายๆฉันก็เพียงแค่ให้การกับพนักงานสอบสวนว่าเมื่อเช้าฉันแค่เทยาเบื่อหนูอยู่ในครัวเพื่อกำจัดแมลงที่พักนี้มันระบาดขึ้นมาเพราะฝนตกหนักซึ่งอาจทำมันหกลงไปในหม้อต้มนิดหน่อยโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างไรก็ตามโมซ่าภาวนาให้มันเป็นสารหนูที่หมดอายุทำให้ริต้าเกิดความกังวลว่าถ้ามันเป็นอย่างที่เธอพูดมันจะยังออกฤทธิ์อยู่หรือไม่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆรถประจำทางก็ขับมาจอดที่ร้านอาหารพร้อมด้วยร่างของเด็กชายคนหนึ่งนามว่าอเล็กซิสที่ได้เข้ามาร่วมทานมื้อเย็นตามนัดของพ่อก่อนที่โมซ่าจะทำทีออกมารับเมนูเพิ่มและเสนอที่จะนำเฟรนช์ฟรายกับไข่ดาวกลับไปอุ่นให้เพื่อจะได้ทานร้อนๆร่วมกับแขกที่มาใหม่แต่เควงก้าปฏิเสธและบอกว่าอย่าแส่ทำอะไรที่ฉันไม่ได้ขอก่อนสั่งให้เธอไปเอาน้ำแฟนต้ามาเสิร์ฟให้ลูกชายซึ่งผลสุดท้ายตัวของอเล็กซิสก็กินอาหารที่มีสารเบื่อหนูไปด้วยอีกคนโมซ่าจึงกลับไปขอให้ริต้าช่วยหาทางแก้ไขแต่อีกฝ่ายก็ยังดึงดันที่จะขอให้เพิ่มสารหนูเข้าไปอีกโดยให้เหตุผลว่าเลือดเนื้อเชื้อไขของมันเมื่อเติบโตขึ้นก็ย่อมต้องเดินทางสายเดียวกันดังนั้นหากจะจัดการทั้งทีก็จำเป็นต้องขุดรากถอนโคนแต่โมซ่าที่เห็นว่าเรื่องราวมันบานปลายเกินไปแล้วจึงเดินกลับไปที่โต๊ะหวังเอาอาหารไปทิ้งซึ่งก็ได้ถูกเควงก้าตวาดใส่ว่าเธอเป็นบ้าอะไรทำไมถึงได้ยุ่งยากกับฉันขนาดนี้ประกอบกับเป็นช่วงที่อเล็กซิสเกิดอาการเวียนหัวพอดีซึ่งแสดงให้เห็นว่าสารหนูเริ่มทำงานแล้วเมื่อสถานการณ์ย่ำแย่ลงเรื่อยๆโมซ่าจึงหยิบเฟรนช์ฟรายปาใส่หน้าของเควงกาเพื่อให้มันหล่นลงพื้นและจะได้ไม่เก็บกลับมากินอีกฝ่ายที่ถูกกระทำเช่นนั้นจึงได้เกิดบันดาลโทสะก่อนจิกหัวโมซ่าและบอกให้เก็บมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้ริต้าที่เห็นท่าไม่ดีจึงตามมาสมทบด้วยการใช้มีดแทงเข้าที่หลังปากก็เอาแต่สาปส่งว่าคนชั่วช้าแบบแกต้องถูกควักตับออกมาทอดกินก่อนกระหน่ำแทงเควงก้าไม่ยั้งจนนอนจมกองเลือดส่งผลให้เขาสิ้นใจในทันทีท่ามกลางความตกใจของโมซ่าและอเล็กซิสที่ไม่ทันได้เตรียมใจรับมือกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทีมชันสูตรรุดมายังจุดเกิดเหตุในทันทีและจับตัวริต้าซึ่งเป็นมือสังหารไปรับโทษตามกฎหมายในขณะที่ตัวของโมซานั่งเสียขวัญอยู่กับอเล็กซิสแล้วรู้สึกสบายใจที่ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในครั้งนี้แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าทั้งเรื่องของเมาลำและซานนูตัวละครหลักล้วนมีจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือการแก้แค้นซึ่งสาเหตุเกิดจากการที่พวกเขาต้องเผชิญกับปมของความเจ็บปวดภายในใจที่ฝังลึกมาตั้งแต่อดีตแต่ที่ต่างกันคือตัวของ Pasternak เลือกที่จะจบเรื่องราวทั้งหมดด้วยความรุนแรงซึ่งอาจเป็นผลพวงจากการที่ตัวเองประสบปัญหาทางจิตรวมด้วยและผลสุดท้ายก็หนีไม่พ้นโศกนาฏกรรมเลวร้ายซึ่งเต็มไปด้วยการสูญเสียต่างจากการตัดสินใจของโมซาที่เลือกก้าวข้ามอดีตเหล่านั้นไปและดำเนินชีวิตใหม่บนความถูกต้องซึ่งอยู่ในขอบเขตของกฎหมายไม่ปล่อยให้อดีตทวนกลับมาชักนำชีวิตของเธอต้องดิ่งลงเหวอีกครั้งแม้ว่าในใจจะยังสุ่มไว้ด้วยไฟแค้นอยู่ก็ตามและท้ายที่สุดทางเดินที่เธอเลือกมันก็เป็นผลดีกับตัวเองและเป็นฝั่งของคนรอบข้างที่คิดร้ายที่ต้องดำดิ่งไปสู่วังวนเดิมๆอย่างการชดใช้กรรมในคุก แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Wild Tales ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 8.1 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 94% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ